มาดูประวัติบิ๊กกุ้งแม่ทัพภาคที่ 2 กันครับพลโทบุญศิลป์พาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 หรือบิ๊กกุ้ง ท่านเรียนจบชั้นประถมที่โรงเรียนชุมชนบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี และจบชั้นมัธยมที่โรงเรียนบ้านดุงวิทยารุ่นที่ 10 จากนั้นครับท่านก็เข้าโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 26 แล้วเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจปรรุ่นที่ 37 จากนั้นก็ได้เข้าศึกษาระดับสูงที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกหลักสูตรประจำชุดที่ 77 เพื่อเตรียมความพร้อมในการเป็นนายทหารฝ่ายเสนาธิการ และท่านก็ได้เติบโตอย่างต่อเนื่องครับ ในการรับราชการทหารในสายกองทัพภาคที่ 2 ที่มีหน้าที่ดูแลพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสานเป็นหลักท่านเคยผ่านงานจากหน่วยรบชายแดน และหน่วยกำลังรบหลักทำให้ท่านมีทั้งประสบการณ์ ความเข้าใจและความเชี่ยวชาญในพื้นที่เป็นอย่างดี แถมท่านยังเคยมีบทบาทสำคัญครับ ในช่วงเหตุการณ์ความขัดแย้ง บริเวณชายแดนเขาพระวิหารในปีพ.ศ. 2554 ท่านได้ขึ้นดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่ 2 เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2567 ซึ่งท่านก็จะเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2568 นี้ครับ